หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้ ต้องสะอาดจริงๆเรียกว่าปริสุทธิ จิตปริสุทธิจิตบริสุทธิ์ ไม่มีกิเลสเครื่องเศร้าหมอง อย่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อวันเพ็ญเดือนหก ก่อนพุทธศักราชสี่สิบห้าปี พระองค์เป็นผู้หมดจดจากกิเลสกิเลสคือความโลภความโกรธความหลง นี่เป็นแม่ใหญ่ กิเลสทั้งหมดมันมีพันหน้า ตัณหามันมีร้อยแปด เพราะมีตัณหาจึงทำให้เกิดกิเลส ตัณหาก็คือสามอย่าง กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา เนี่ย เป็นเหตุ ให้เกิดกิเลสความโลภความโกรธความหลง และยังมากมายต้อง พันหน้า เพราะ เราขาดสติ เราไม่ได้ฝึกฝนสติ จึงต้องปฏิบัติธรรม ตามขั้นตอน ในวิปัสสนาที่ว่า ให้เจริญอิทธิบาทสี่ เมื่อทำฌานได้สมบูรณ์ดีแล้ว การนั่งอยู่ยังบกพร่องกันอยู่อย่าง ที่เราที่สังเกต คือนั่งแล้วไม่มองข้างหน้าไม่เพ่ง ไม่เพ่ง ไม่ผิดหลักการปฏิบัติ จึงไม่ค่อยเห็นอะไรบางทีมันเห็นแล้วก็ปล่อยทิ้งไปเดียว ไม่ไม่รู้ จึงทำให้ที่เป็นจักขุไม่เจริญ ให้เราหนัก แต่ที่ไม่เห็นเลยก็มีแต่ไม่ใช่ผิด มันมันเกี่ยวกับบุญวาสนา ที่สร้างมาแต่อดีตชาติด้วย มา เรียกว่ามาเป็นอุปถัมภกรรมในชาตินี้ ที่เราสร้างกรรมดีไว้ ได้มาเป็นมนุษย์ได้มาบวชได้มาเรียน ได้มาปฏิบัติธรรม นี่เป็นกรรมประจำที่ทำไว้ดี ศีลดี ทานดี ภาวนาดีแล้วก็มีความละอายบาป มีความเกรงกลัวบาป มีธรรมของเทวดาอยู่ด้วย จึงทำให้เรา ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา การที่เรา ที่จะตัดวัฏฏะสงสาร ไม่เวียนว่ายตายเกิด ก็ตาม ตัวตรัสรู้ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นั่นแหละ คือตรัสรู้อะไร ตรัสรู้อริยสัจสี่ อริยสัจสี่มีอะไร คือทุกข์ ทุกข์แปลว่าอะไร แต่ความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ นั่นแหละคือทุกข์ เราทุกคนมีทุกคน มากหรือน้อย ขณะที่นั่งฟังธรรมอยู่นี้ก็เกิดแก่ทุกคน แต่มากหรือน้อย แต่ถ้าใครไม่รู้ ก็หมายความว่าโมหะ ถ้าใครรู้อยู่แล้วทุกอิริยาบถ เราจะเห็นทุกข์ตลอดเวลา ที่เรามีชีวิตอยู่ มันเป็นทุกข์ตลอดเวลา ถึงแม้กินข้าวอิ่ม ก็ยังทุกข์ ถ้าอิ่มมากก็มันจุกมันเสียดในท้องเป็นทุกข์ พอกินข้าวอิ่มใหม่ๆมันก็ต้องไปส้วม เป็นทุกข์ ทุกข์ต้องถ่ายหนักถ่ายเบา มันร้อนนักเป็นทุกข์ต้องอาบน้ำมันเมื่อยนัก เป็นทุกข์ ต้องให้คนบีบคนนวดเพื่อหายา น้ำมัน มาทาแก้เมื่อย ถ้าเป็นแผล ก็ต้องไปหาหมอหายาใส่เป็นไข้ก็ต้องหาหมอหายาใส่ มันมีตลอดเวลาทุกข์ ที่หลวงพ่อเมื่อก่อนมองไม่เคยเห็นแต่เดี๋ยวนี้แล้ว เห็นทุกนาทีวินาทีอยู่ทุกเห็นอยู่เรื่อย แต่ เราปล่อยวางในทุกนั้นได้ มันทุกมึงอยากจะเจ็บก็เจ็บไป เดี๋ยวนี้ไม่ต้องละเรารู้แล้วก็เฉยๆนั่นก็ดับไปเอง แต่เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็รู้อีกแหละ ตอนมันยังหายใจอยู่ เพราะนั้น จนกระทั่งเราตาย ทุกที่เราตาย ในวินาทีที่เราจะตายนั่นแหละคือทุกข์ที่สุดทุกข์อย่างแรงที่สุด ที่สุดของทุกข์คือพระนิพพาน ฉะนั้นปฏิบัติธรรมอยู่ มันจะทุกข์ กันถึงตัวเองรู้สึกว่า คนตายเป็นอย่างนี้ เราต้องสู้ตรงนี้ไม่ถอย ตายก็ตายยอม ยอมตายนั่นแหละพบพระนิพพาน ถ้าใครปฏิบัติอยู่นั่งให้สุขสบายให้ถึงพระนิพพาน ไม่มีหวัง จะปฏิบัติสักกี่ขับกี่ครั้งก็ไม่มีหวังพระนิพพานไม่ได้ไปทางทุกข์ เพราะพระเจ้าตรัสรู้ เป็นผู้รู้เป็น พระอรหันต์ ผู้ทุกข์ แล้วก็ดับทุกข์ได้ด้วยก็คือละตัณหาเสียได้ ทุกข์มันก็ดับแหละไม่มี มาทุกเราปวดปวดปวดเรานั่งละละละบางสกุลละบางกัน พอปวดนั่นมันดับ ทันทีก็แจ้งจ้า ก็แจ้งจ้า ที่แจ้งจ้าสบายกายสบายใจสบายนั่นนิโรธนั่นแหละดับทุกข์ได้ที่ดับทุกข์ได้เพราะเพราะละตัณหาได้ตัณหาทั้งสามได้หมด ทุกข์ก็จึงดับ ที่แจ้งนั้นเป็นพระนิโรธคือพระนิพพาน เรียกนิพพานก็ได้เรียกนิรวานก็ได้ เรียกนิโรธก็ได้ เรียกวิราคะก็ได้ เรียกได้หลายอย่างพระนิพพาน พระนิพพาน แปลตามตัว ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเรียกว่านิรวานแปลว่านำออก นำอะไรออกนำกิเลสออกสิ้นเชิง จึงเป็นนิพพาน นิพพานภาษาบาลี นอหนูสะอีพอพาน พอพานสะอานอหนูสะกด ก็แปลเหมือนกัน ว่านำออกนำกิเลสออก ความโลภความโกรธความหลงสิ้นเชิงไปจากจิต แล้ว การที่ตัดการหมุนเวียน หรือการที่จะรวมลงได้ ในบั้นท้ายที่จะถึงนิพพาน ที่เราจะถึงนิพพานได้ ก็ต้องอาศัยมรรคทั้งแปด คือศีล มาย่อแล้วเหลือสาม ศีลดีศีลบริสุทธิ์ สมาธิดีคือฌานสี่สมบูรณ์ ปัญญาดีคือวิปัสสนาแก่กล้าละได้ทันหมด ทุกอย่างที่ผัสสะเกิดขึ้นทั้งกายทั้งจิต ไม่มีติดค้าง เมื่อฌานแล้วแก่กล้าดีแล้ว อะไรเกิดขึ้นจะเจ็บหนักขนาดไหนเจ็บปุ๊บละปุ๊บดับปุ๊บทันที ไม่ไม่คายอยู่ นั่น นั่นแหละใช้ได้ นั่นแหละฌานใช้ได้ ถ้าละแล้วยังไม่ดับฌานมันอ่อน ต้องเร่งฌานให้ให้สูงขึ้นฌานสี่ นี่แหละคือการปฏิบัติธรรม การปฏิบัติธรรม อย่าให้มีตัวอยากเป็นอันขาด เราอยากได้นิพพานก็ไม่พบนิพพาน ถ้าเราไม่ไม่อยากได้นิพพานก็ไม่พบนิพพานเหมือนกัน จิตต้องเป็นกลางเฉยๆอยากได้ก็ไม่มีไม่อยากได้ก็ไม่มี กลางกลางนั่น ถึงจะได้ เพราะเรื่องนี้หลวงพ่อได้ประสบการณ์มาแล้ว อยากได้พระนิพพานภายในเจ็ดเดือนนับแต่วันบวช เอาจริงเอาจัง กินข้าวพอมีชีวิตอยู่ได้ ก็ไม่ได้ มันเครียด แล้วมันเป็นภาวะตัณหาตลอด เรามีภาวะตัณหาด้วย ที่มันเจ็บมันปวดเราไม่ชอบสักที แต่มันก็เจ็บนักหนานะ จึงไม่ได้ไม่พบ ใช้เวลาปีหนึ่งไม่เอาอะไรทั้งเว ไม่เอาแล้วนิพพานก็ไม่เอา ไม่คิดถึงไม่รู้ไปทางไหน แต่ว่าทำวิปัสสนาตลอด เมื่อถึงขั้นของมัน มันก็เป็นไปเองทั้งสิ้น เราจะคิดจะนึกเข้ามาให้ถึงไม่ได้ ตอนนิพพานไม่ได้ถึงด้วยความนึกคิด แต่ถึงด้วยการฝึกความเพียร ที่สืบเนื่องติดต่อกันไม่ขาดสาย จบเลย แต่พระนิพพานนั้น